อินเข้าลายนี่เนาะนี่กนพรหน้น <laughs> <laughs> หนาพร้อมตากันกลายนี่ดูเนาะนี่ <Okay. S 1> แงแกงเียดน,น้อยอันนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุข,ขนพี่น้องเนะอ้ยเนาะมาพบมอพ่อมอนี่พี่น้องเอ้ยเปิดคลิปอยู่เฮื่อนบ่าวพามีเองพี่น้องเนาะพูนแหล่ทางอ่าเม่ากับน้องละตีพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีดมอนี่กินเข้าพอมหนา้าพอมตาพี่น้องเอ้ยสบายดีน้อแม่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะน้องลตีเอาไม้ไว้กลางกลาบนผ้าขาวทะหล มีเมนูยั้งนงละตีมือนีิฮะมีออมเขียดแล้วก็ไข่อ่ออมเขียดแล้วก็ยังนี่นะแม่ตีแป้งมันนี่นางอันนี้แกงปีอัลบูเมนแกงเนาะพี่น้องต้มปีกัมีแคบหมูแล้วกัมี่ยังเกาะไข่ลูกเนาะพี่น้องไข่ลูกแค่ไข่องละตีซื้ออันนะมาให้แม่เถ้ากินนมบ่แม่จะบอกกินนมกันบ่ กนนินกินไข่ก็ได้เพราะว่ามันกินมาได้ต้องปอกให้เพิ่นดูห่านางหาจานห้องให้พเพิ่นดูนี่แหละพี่น้องไอ้เงอนซานเนาะมู <c oughs> น,นี้กะถ่ายอยู่เงอนอยู่ซานให้เบิ่งเด้อพี่น้องฟูม่ตูก้ก็ได้เอฟซีกะคือสิกินฮอดเนาะม่ตู้พี่น้องเลยปิ้นมาเบิ่งดูห่าแม่สบายดีอยู่บ่สบายดีเออกินฮอตเอฟซีเพิ่นอย<อ>ู่บ่ กินฮอปบอดีออกกล้องไปโดนแหลเนาะลัดตีเนาะโดนยังสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นเนาะแม่เนาะดนเอ่อดีขึ้นไลแล้วพี่น้องไอ้คนเดนก็กินกินข้าวแฉกูโมแม่แซ่ฉยูเนาะหลันตีเอาไม่เท่าอันรู้สึกว่าอนาขึ้นเนาะตคลายกัวเก่าอยู่พี่น้องไอ้อันเสืออันเฮาไปหมุดาหารพี่น้องเอ้อ้าวไปหมุดาหารเลย ซื้อเสือให้แม่ตู้ปน <c oughs> คลายขังทางอะน,นะแม่หั่นปนคลายตัวละล้อย <c oughs> พ่อซื้ออยู่เน, <c oughs> น,นาะเออได้นองละตีเปนอนาคายให้แม่ตู้หา <c oughs> ตัวแข็งก <c oughs> ินบบได้ได้เนาะเดี๋ยวเอาเอาเข่าไว้เพิ่นแม่เดินเข่าใหม่พี่น,อน้องเลยเนาะเต็มติดบักใหญ่เออมากินเข่านองกันพี่น้องเลยอันนี้แคบหมูเนาะ อไม้ค่ะป้าไปหั่นแต่ไม้ค่ะตัวนั้นมันขุบขวบเลยอ <c oughs> ่มากินข้ขาวนรงกันพี่น้องเลยเรื่องซานเนาะประมาณนี้แหละมากินข้ขาวนรงกันเนาะหลังฤดูกาลชุกคนอากาศฮอนเนาะอากาศเป็นฮอนหนาว <c oughs> โดยอากาศหนาวอ่าสิบสององศาพี่น้องเลยเป็นความหนาวเป็นตู้อยู่ในในคือแบบอุ่นนั่นแหละเนาะอุ่นด้พี่น้องเลยอิดประตูเลยบนห<า>นาา้าเอออิดประตูเลยบนหนาว นี่แหละเพริซานพี่น้องเอ้ยกับประมาณนี้เนาะบอพามีกับเพิ่นเพื่อมาคัมแม่แม่นอกเขากับประเทศไยพี่น้องเอ้ยนี่ผักแทวเนาะป่ะไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินเไปไปไปพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อเนาะดังเป็นไงดังโก๊บๆดูเคี่ยวหมูน้ำขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยยังบไงอาบน้าอาบในซ้ำเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันอันนี้แกงเขียดบอกอ๋อเขียดแซ่บบ่แม่แยับมาใกล้ๆเลยใช่อันนี้ม,มยียังพี่น้องแคบหมูปรุงไม่ไหมเชิญก่อนพี่น้องเลยจหน่อยสีด่งแหงคนเนาะมากินน้ำกันกน๊อปก๊อปเวอร่อยไหเนาะ อเลือบมาข okay, um. okay, um, okay. <f <f ้างอะไรแข็งบ้ากแข็งก็แองเข็นเจ้อ๋อมันเก๋ใส่ขมือหนักเลยแข็งเลี้ยไอ้เพื่อนกินใจ้รมไหมเนาะ แอ่บมากเลยดนะอืมำยำมาคามไป่น้วเลยขีมูแข็งกัะดิอืความมีแข็งของยำแด้เจ็กอ่าแค่มูนี่ออมใดน่ยังก่านางอันเล็กเนาะเขากิเล็กแซ่บแซ่บแต่บมันเข้ากันอืมแบบนุ่มเลยอืมแ เทิง้งไหมแม่ย้ำมากเกล้ๆอันนี้ปีพี่น้องเลยปีกล้วยมาตเตเฮือนเก่าเนาะชักฟางเครื่องยังอทอบหัวแทบหวานเกินน้อยนอกลมแห้งเลยนมนลมเมลีพี่น้มมนองเลยมากินน้ำกนันเด้อ มีใครลูกถูกจะแซ่ถุกั้นี่ละกละบมันปลาก่ะเมันปลานี้ปลเนี่จามอ่ะอืมจิเขอามีหลายวยอยู่มันใค้มันก็ไดงงามลมลมแห้งยินพร้อมหน้าพร้อมตาไปนองเอยมัอนี้แซ่บอืม เอานนี้ิตงละ6,000ี่ค่ะ6,000บี่ไปซื้ๆมากินกับตัมดีกว่าบริเวณอันน,นั้นเนาะอากาศมันหนาวกินมาเสพครับเอาเลยใส่ไปนอกเลยเนาะบ่มีอนะันบ่มมี่นวะหละเอาเลยค่ะกินมกหมักเนย มีอันที่แข็งเลยมั้งขนาดนี้มมั้งลมหนาวอันใส่ใส่บุญบรรทัดเนาะบุญทัดอิงฮั่งพี่น้องเลยมาเที่ยวได้เด้อเนาะพอนแล้วเาะอันเริ่มแต่วันที่เศร้าเศร้าฮิดเนาะพอวันที่เศร้าเจ็ดพี่น้องเลยจังมือเจ็ดมือก่อนนะเจ็ดมือเจ็ดมือเจ็ดคืนพี่น้องม่วนลายเลยมาเที่ยวได้เด้อมีเลย อมีวงม,มลอลรำเรื่องรายการน้องเวทกามีเมนม,มีงานแสดงสินค้าลายๆไปหน่อย <c oughs> ออรอบค่ะ จ็กโกแลตทานอะไรตีในสามชอกกันไหมยัมยิบชอบสามยิบสองชอบคุณช้ำดอกตอนนี้ได้แน่บริเวณใดแม่บ่มันใช่แน่ตอนนี้ใครกดเก่าเนาะลายมันมีไม่น้อยลายทำแข็งช้อน tao còn mày còn chẳng bụng mày chẳng còn chẳng còn đấy bụng đi chẳng chị chào đi chẳng chị chào chân chị chấm. chân chị chào chân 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 đây chân chết. chân chết bao. Lột không chân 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 chân

กินแบบแช่งเชือ,อกินนี่แหละช่งเ <c oughs> ชือกนี่แหละกินขายมัตชนีแหละแช่ะมันอิ่มแล้วกินช่งเ <c oughs> ชนือกแล้วออกิน,น,กนดุ <c oughs> แต่ว่ากินแบบน,นั่นโบราณนะพี่น้องทำอิ่มเนาะ <c oughs>

อมเคียดแต่ว่ามันนาวแล้วมันก้าบเนี่ยราจะกินไข่ไหมเท่าแล้วอิ่มแล้วไข่ด้านอะไไข่ เมนูอ่นะซ้อซอยเหวานพอล่วทานแล้อยูนซีอวซอยเพ็ดนยิบเลยอยากกินก่อนเพิ่็บอกมาสิ ได้บีบมะนาคก็ได้แม่ทางนุ่งส่งทา้งนุ่งมนาดได้เพิ่นหนาวหนาวหนาวานยาไวลุงแฉะน้เทมมันรวมกันเลยมันหนาวน้อยยังไงแง่หนาวที่แฉะขัดกินใบให้แม่มานั่งเหอแหะช่เถิดทิงใ ชอบกินเดยชอเขินเลยกินแซ่บมีอนอ่ะเอาักเล็กแซ่ตงนี้แเละเล็กยังไม่ออมอ่ะนังคือดนๆไปนอกนนอจังหวะมือขาวพร้อมหน้าพร้อมตาเนยมาผเป็นยัง Nếu lần không? thì nếu là nói kiao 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 thế kiao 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 มั <c oughs> นโดนกินเน,น้่นๆพี่น้องเลยเจ <c oughs> ลามมอกับมาคำมมามืดเลยก็ไม่ได้เ็ดก <c oughs> ินแล้วเอานมมาเพิ้นเนตีเป่นกินน้ำเลยบัโงเขิน่ย ตมันแขงก็มีเอานมต้ตตนกงเออนมันนึ่งำกินในมะขามกะอันนี้แข็งแังเน่แขงเขีย,น,ยนน้นอยอันนี้พี่นเองเลยกินข่าลายเนี่น่อยเนาะอกันหนึผมหน้าผมตายันกินลายเนี่ยู <laughs> ข้าวเดียวมันนอยแนะไก่อะใหญ่ๆกรับอันนี้มันนวลเลย เดนเลยเนาะบนไ้า,า,าไม่เ่าวันเข่าขีดนอรตีเนะะาะเดนเข่าพี่น้องเลยทิดทอดคนอยู่บ้า่ไหม่นครเ,เปล่านเคยเบิ่งเนาะไ,ไปบ่อหอด <c oughs> ไปหอดจะไปเยียมไปยามนี่แล้วคลงมลืมแหละคุณค <c oughs> นได้มาทนเหนียวคุชอยมันคพิคนว่าง่ายยุนหันแล้ว เกือกคือทานกุน่นๆกันแหละนเห็ดรู้ว่าเห็ดลาตีเห็ดคอไรดังขายง็ายดายีอพี่น้องก็นก้นอทานกันได้อย่ดดตาอนนี้ก็ได้ําชามเปล่าบะโย่ชามเปล่ากิตัวนี้หันตัวก่อนนี่ชบแต่คือรดเข้มอันนี้คือช้่ชมลอไดอดังเนาะเลยก็ขายน้ำข,า,า,ขายน้ำซื้อเป็กับแพงไหม40,000คนขายหนึ่งคุณราคาอะไรประมนตัวนร้อืม เป็นเงินไทยจะจักบาทมั้งคะเป็นเงินลาวมัสี่สิบพันมันจักสิบบาทประมาณประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละเนาะสอบหนึ่งคือุปถชมประเทศคนละนัดเทีห้าคือุปถหมูช์ประเทศไทยแล้วกว่าเนี่ยคนเป็นลายช่องลายทานคือประมาณคือทำหนึ่งบ้านเฮ้าฟังไทยเป็นว่าเป็นก็เมนต์มากเป็นว่าสามร้อยสอบหนึ่งเลยสามร้อยบาท เท่าน้จังเลกกักเกวบน่งทนกันจะดีบ้านเราค้าขายก็ปนแล้วก็คืได้อได้เงินเนาะพอได้ใช้แล้วเหมืนเ่าขายชามชิ้นห้าเมือนมองวนาหนโมกคุขายชามทีชิบเขาไปนขายกาทีชิแปดนึงพื้นกะหายานะมันเริ่มื้นเลย เอาเพิ่นบรรเพิ่นลดนอกจากว่าในไฮในสวนเพิ่นเนาะเพิ่นปลูกมันปลูกยางเลยเพิ่นเอามาขายพี่น้องแต่ว่าเ้าสิปเปิลตัดโลโลเล่เนี่ก็กูได้แล้วคู่มือนี่ะปรับใหม่แล้วเย็นมันม้วีแล้วเพิ่นชวนมันหมดคู่วองแล้วยากแล้วต่อไปนี่เดือนหน้าเดือนถึงจะดำไปจนวะไรเลยแม่เนี่ยปีนายแห่งเกี่ยเยอดชอดบันทัดอีงฮางโนลยจะเอาอยู่นี่เพิ่นลงไม่ทำไม บัคแม่เ <Tipp> น <ett ings throat> <that> like mm ี่ยอโลมัวยังค่อยลอยอยู่กาเป็นมือตุ๊บอยู่เริ่มึดแล้วเขียเลยเขียนคิให้มันแล้วฮีกินด้ยาปนีอิ่มพี่น้องเลยเนาะอิ่มดทุกู้ทุกคนเลบ่ตได้มื้อนี้นะเนาะจนมากินพร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องไว้คือว่าอิ่มเนาะน้องตอิ่ม พี่น้องเลยคือมาเตละมือกันมาคำมาเมื่อล้วก็บ่ได้ท่ายนั่แมอเนาะต่างคนกับต่างคนแหละพี่น้องเลยเหตุทานก็ลุกกลัวขึ้เก้าเนาะจังไดเมื่อนี้หนาวก็เริบ้ไดไม่ตู้พ่นกับโบ้ไดออกนอกพุ่นเนาะมันก็อยู่ในเฮือนืันนี้แครแต่ว่าดมีเสือกันหนาวไ่เนาะโดยจังไดคลิปนี้พี่น้องกับทางบอพัมีและน้องลาตีเลยกับมิถ่าวเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ้านกินข่าวพรอมหน้าพรอมตากันพี่น้องเนาะ มาจังไรคลิปนี้ทางเฮากรสิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปหาอาบน้ำอาบหม่ก่อนเนาะ mm hmm. มาเตเรียกแต่งานหิ้วเ,วเวข่าพี่น้องเเนาะจังไรคลิปนี้ล่าแลละพี่น้องสบายดี